ไปเลยอ่ะ โอ้เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือข้อเสีย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเป็นช่วงรีวิวรถของจั๋งหนับเหมือนเดิมเนาะวันนี้เราอยู่กับรถ Honda NSX Type R ปี 92 นะครับ
If you making money for the fam, say yeah. If you hold it down for the gang, say yeah.
เรามาดูเครื่องกันก่อน เครื่องเนี่ยผมใช้เป็นเครื่องนะครับ 1010 HP 4.0 ลิตร V8 นะครับ ส่วนเซตเป็นเซตแท็กทั้งหมดเหมือนเดิมเลยเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า หลังจากที่เป็นค่า default แล้วเนี่ย ยกเครื่องหมดแล้วทำทุกอย่างเหมือนซินเวียตัวที่แล้วเลย เวลาและการเลี้ยวรวมไปถึง balance รถมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับวันนี้ตอนนี้นะ เราก็จะอยู่ที่สนามเหมือนเดิมนะครับ เราจะ test กันที่สนามไร่ส้มเซอร์กิตนะครับ ก็มาดูกันว่าแบบเดิมๆเลยยกเครื่องอย่างเดียวไม่จูนอะไรทั้งสิ้น ตัวรถเป็นยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Honda เนี่ยจากที่ลองขับมาทุกๆตัวเลยนะ เลี้ยวดี ผมชอบอย่างหนึ่งคือเลี้ยวดี แบบเดิมๆเลยนะ ตอนยังไม่จูนเลยนะเลี้ยวดี แต่มีปัญหาเรื่องไม่เกาะถนนแล้วก็เรื่องเบรก ไปแล้ว เห็นไหมครับ เทียบกับซินเวียอ่ะมันสามารถแบบมันพิ้วกว่า มันสามารถแบบ หลีกบอทได้เลยอ่ะ นี่ต้องเบรกแบบ ต้องเบรกเมมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาดีกว่าครับ วู้ แต่ต้องใช้เบรกมือนะเมื่อกี้ เลี้ยวดีนะผมชอบนะเดิมๆมันอะเลี้ยวดีเลยอะเห็นปะไปแบบไปเลยอะ โอ้เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือข้อเสีย มันไม่เกาะถนนเลย ผมถือว่าแบบ มันเป็นข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยนะมันไม่เกาะถนนเลยเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้สะดุดนิดเดียวคือลอยเลยอะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันไม่เกาะถนนจริงๆมันไม่เกาะถนนเลยนะครับ มันพิ้วจริงนะแต่มันไม่เกาะถนนจริงๆ คือพยายาม control แบบ ง่ายๆว่าตะเกียผมขับแบบซินเวียเลยอะ แต่เรื่องการเลี้ยวการอะไรมันโอเคนะ อ๋อหลุด เนี่ยมันเพราะทีตอนช่วงตรงคือไม่ได้ดู top speed ด้วย นะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่า มันกระดกไปหมดเลยอ่ะมันไม่ค่อยเกาะถนนเนาะตัวเลขอยู่ที่2นาที47นะครับซึ่งก็ อาจจะเป็นที่ผมด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าผมขับเหมือนเดิมทำความรู้สึกแบบเดิมเลยเนาะ สรุปนะครับสรุปให้ฟังข้อดีเดิมๆของ Honda เนี่ย เลี้ยวดี เลี้ยวโอเคเลยไปตามนิ้วเลย sensitive ดีมากแต่รถไม่เกาะถนนจะเห็นได้ว่าแบบกระดกไปประมาณ 2-3 รอบสะดุดอะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับแต่เรื่องการเลี้ยวการอะไรเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าดีกว่านิสสัน ที่เราลอง test ในซินเวีย นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าหลังจากที่จูนแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนส่วนใครที่อยากให้รีวิวคันไหนอะไรยังไงคอมเมนต์กันมานะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ